ท่านผู้ชมที่ ชมแล้วก็ฝากซื้อผลิตภัณฑ์นี้ด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับ เสื้อคอกระเช้าครับ มีหลายสีนะฮะ สีเหลืองสีเขียวนี่ฮะ อันนี้หลุดมาแล้ว หลุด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  หลุดหลุด ไม่ได้หาไม้หนีบ นี่ฮะสวยๆทั้งนั้นเลยครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวต้องไปหาตัวหนีบก่อน เดี๋ยวไปหาตัวหนีบก่อน ตัวหนีบเพิ่ม นี่ครับ เสื้อคอกระเช้าครับ สำหรับ ให้ ผู้หญิงใส่นะผู้ชายก็ใส่ได้นะผู้หญิงใส่ดีครับ <laughs> เสื้อคอกระเช้านะถ้าสนใจก็ซื้อ แท็กจิ้มไปที่ผลิตภัณฑ์แล้วนะฮะจิ้มไปที่ผลิตภัณฑ์นะครับ หลุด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  หลุดหลุดหลุด สีชมพูหลุด ต้องไม่หนีบหนีบต้องไม่หนีบหนีบเป็นยังไงบ้างครับข่าว มีผู้รอดชีวิต พบผู้รอดชีวิต หลายรายแล้วใช่ไหมครับ เมื่อเช้าก็เข้าไปฟังข่าวนะครับ มี ผู้หญิงคนหนึ่งก็ไปตามหาสามีนะฮะ เพราะว่า สามีหายไป พอหน่วยกู้ชีพเข็นคนเจ็บเข้ามาพอมองเห็นว่าเป็นสามีเท่านั้นแหละเป็นลมก็ไปเลยฮะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเป็นลมล้มพับเลย ดีใจหรือเสียใจก็ไม่ทราบ <laughs> น่าจะดีใจนะเห็นสามีกลับมาโดยปลอดภัย อย่าลืมนะฮะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ ฝากดูผลิตภัณฑ์นี้ด้วยนะครับ เสื้อคอกระเช้าครับเสื้อคอกระเช้า เสื้อคอกระเช้าครับ นี่ครับ เสื้อคอกระเช้าสวยๆครับ สีเหลืองมี สีเขียวมีราคาก็ตามที่จิ้มไปเลยนะฮะเลือกดูครับว่าจะเอาราคาไหนมีหลายราคานะฮะจิ้มไปเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ วันนี้แมวไม่มา วันนี้น้องแมวไม่มา ก็ดีใจกับผู้รอดชีวิตนะครับแล้วก็เสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วย เกิดเหตุไม่คาดฝัน คลิปนี้ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่ประสบภัยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมที่แวะเข้ามา มาชมนะครับ สวัสดีครับเป็นอย่างไรบ้างครับชมอยู่ที่ไหน คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับชมอยู่ที่ไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไม่มีคลิปจะลงครับไม่รู้จะทำคลิปอะไรนึกไม่ออก นึกไม่ออก แมลงหวี่แมลงวัน ต้องใช้นี่นะ นี่ครับ โชว์เสื้อนะผลิตภัณฑ์ ครับ นี่ครับ ลมพัดมาแล้วค่อยชั่วหน่อย แดดร้อนนะตอนนี้ก็เป็นเวลา 15 นาฬิกากว่านะครับบ่าย 3 โมงกว่า ร้อนนะ เมื่อวานฝนตกวันนี้ไม่ตกนะ เมื่อวานฝนตกวันนี้ไม่ตก ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ นี่ครับ ฝากอุดหนุนด้วยนะครับฝากอุดหนุนด้วยครับเสื้อ มีหลายสีนะครับมีหลายสี มีหลายสีราคาไม่แพงครับ จิ้มซื้อได้เลยนะครับ จิ้มซื้อได้เลยนะฮะที่ ผลิตภัณฑ์อยู่ข้างล่างนะฮะ ไปอุดหนุนก็ได้นะครับ ยุงมีเสียงยุงมาเสียงยุง ยุงยุงยุง เสียงยุงมาครับ ก็ตอนนี้ก็ ทางกรุงเทพไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะ เปิดคลิปดู อ้าวไปกันหมดแล้วไปกันหมดแล้ว